อึ้งกันทั้งงาน เยฟิเมนโก้ หยาม บัวขาว ลั่นจัดเต็มถึงขั้นปิดฉากอาชีพกำปั้น ถือเป็นไฟท์ที่แฟนมวยชาวไทยจับตามองทันทีสำหรับการเจอกันของ ดำ ดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยกับ ฉลามขาว โอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโก นักมวยชาวยูเครนในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ส่งท้ายปลายปี แถมล่าสุดกำปั้นดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ดับเบิลยู เอ เค โอ สมาคมองค์กรคิกบ็อกซิ่งนานาชาติ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวก่อนการชกยังห้าวจัดออกมาพูดถึงนักมวยขวัญใจชาวไทยแบบไม่ให้เกียรติกันแถมยังชี้ว่าถึงเวลาที่นักมวยอายุมากควรจะอำลาวงการไปได้แล้ว ผมรู้สึกดีใจที่ได้เจอกับบัวขาวตำนานมวยไทยผมซ้อมมาอย่างดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมายอมรับว่าไม่ได้สนใจดูบัวขาวมาก่อน เพิ่งได้มาดูเทปการชกตอนถึงประเทศไทยก็แค่นั้น แต่ก็ไม่มีอะไรน่าหวั่นใจ ผมคิดว่าเขาเป็นตำนานที่ควรถึงเวลาต้องอำลาวงการได้แล้ว เขาก็เป็นแค่นักมวยปกติมีสองแขนสองขาหนึ่งหัวเหมือนกับผมอยากจะบอกแฟนๆว่ารอดูบนเวทีได้เลยขอให้บัวขาว โชคดีบนสังเวียนก็แค่นั้น นักชกชาวยูเครนกล่าว ขณะที่ยอดกำปั้นชาวไทยวัย สี่สิบ ปีที่ได้ยินแบบนั้นก็หันไปถามฝ่ายจัดแบบหยอกๆว่าเปลี่ยนตัวคู่ชกได้ไหม พร้อมกันนี้เจ้าตัวได้เผยว่าทุกไฟที่ขึ้นสังเวียนก็จะมีความมั่นใจอยู่แล้ว แต่ก็อยู่ที่จังหวะบนสังเวียนก็สู้เต็มที่เหมือนเดิม ส่วนเรื่องอายุก็ถือว่าห่างกันมาก แต่ก็จะหาวิธีสู้ในแบบฉบับของตน สำหรับศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ อาร์ ดับเบิลยู เอส รายการ เค เอ ที Present Legend of Raw ดำเนินระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับโอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโกจะเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนดชกทั้งหมด สาม ยกยกละ สาม นาทีในวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนๆ สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint ที วี ช่องหมายเลข ยี่สิบสาม